ผมมีขนาดที่มึงก็ทิ้งกระทะตัดชื่อน่ะโอ้ยโซ่ยัเออมารยาทช่างงามจริงเอ้า อยวาหายอาจารย์อไม่หายไม่หายหรอกเจอตัวยากจริงๆผมจะอลารอาจารย์ฟังคือปัญหาชีวิตผมเี่ใหมาหาอาจารย์อ่ะผมตั้งใจมาปรึกษาไม่จบไปเสิ้นชีวิตไม่เงเลยอือเขาคิดว่าผมวางแผนฆ่าเขาอืออันนี้เรื่องจริงเลยก็คือเขากินอยู่กับเพื่อนข้างนอกประมาณสองทุ่มอืเขาะเข้ามานอนประมาณสี่ทุ่มอือแต่ก็เมาละ ก็มันก็มีดื่มสังสรรค์ก็เดินเข้ามาในบ้านในห้องอในห้องเราก็ดูทีวีอยู่เปิดช่องเวิร์กพอยช่องยีบสามก็ม,มีรายการสนุกทั้งนั้นเนี่ยมยอมึงก็ดูช่องอื่นบ้างก็ได้ <c oughs> ไม่ได้เคยดูช่องอื่นเลยเขาเรียกไปคุย <c oughs> อือนเปิดดูที่เสียงมันดังไงพอเสียงมันดังเราก็หาเสียงดังเอดู มันมีแต่ความบันเทิงไงหัวแล้วกี่ครั้งนะยี่สิสามครั้ง <c oughs> ลงเลขยี่สิบสาหมดแล้วมึงนะเรานอนดูบนเตียงอืเขาว่านอนอยู่ข้องล้างเราก็บอกไปอาบน้ําจะได้มานอนสบายอืเขา,าไม่อาบจะนอนตรงนี้เียวตื่นมาเช้าค่อยอาบไม่ได้จะได้ขึ้นมานอนบนเตียงสบายๆเพราะเขาไม่อ่าน้ำเขาจะไม่ขึ้นเตียงไง เราก็อยากให้เขานอนสบายเอาเมียเนาะเป็นจะได้ไห,อหอมไม่เหม็นด้วยเออวันอาบกระขายเมียทั้งวันยืนทั้งวันก็เหงื่อซึมหมดสิมันไ,ไม่ได้เป็นปัาแต่เราอยากให้เขาอาบน้ำํำสุดท้ายเขาโมโหลุกอาบน้ําเออก็ดีทีนี้พอลุกอาบน้ําเราก็นั่งดูทีวีอยู่อืเขาอยู่ในห้องน้ําเขาก็ปัดอะไรในห้องน้ําอ่ะหล่นโคมคาม ให้เราได้ยินว่าออกโคลมหรือเปล่าเอออ่าทีนี้เราไม่ได้ยินไม่ได้จริงจริงเออพอออกมาเท่านั้นแหละเรากําลังดูทีวีอยู่มึงนี่ไม่ห่วงกูเลยนะคืออะไรวะไม่ห่วงมึงม่ได้ยินเสียงอะไรเหรอในห้องน้ําอ่ะเออออกไม่ได้ยินกําลังดูรายการฮาๆอยู่เออมึงฮาแต่กูไม่ฮาเอาไม่ฮาได้ไงมึงวางแผนฆ่ากูใช่ไหม พอคำนี้พอคำนี้นอนสบายไม่ได้แล้วลุกนะลุกแล้วถ้าพูดอะไรของเธอมึงวางแผนฆ่ากูกูฆ่ามึงยังไงเออก็ขนาดเสียงดังคมทามเนี่ยมึงยังไม่วิ่งไปดูกูเลยไม่สนใจแสดงว่ากูลื่นล้มมึงจะปล่อยให้กูตายใช่ไหมออแล้วทีเนี้ยมันดันมีคาบที่ว่าไอยาสระผมเนี่ยผมไม่ได้สระหรอก แต่ผมอะเอายาสผมฉีดพื้นจะฉีดเพื่ออะไรอะฉีดพื้นเพือ่อให้มันกัดซ้อไอสิ่งดำๆออกแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปล้างมึงเอาแชมพูเน,นี่ยโอ้ย <c oughs> วายวายจริงมึงไม่เอารมันก็มีน้ำยาล้างห้องน้ำอยู่แล้ววันนั้นมันไม่มีไงจริงๆต้องใช้มันไม่มีมึงก็ไม่น่าเอาชมพูาปเทหรอกช,ชมพูเตกัด แชมพูกัดพื้นได้หัวไม่พังเหรอมึงไม่คิดเหรอไม่ใช่ก็คือโอ้ยไอ้บะบมีโง่จริงๆเดี๋ยวดูทีวีเสร็จเดี๋ยวจะไปล้างให้แต่เมียเข้าไปอาบน้ำแล้วก็ลืมแล้วไงก็มันคิดอย่างนี้แล้วอะแล้วมันพูดคำหนึ่งบอกอะด่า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 มันรู้ความึงกูอยากกันไหมมันพูดคำนี้แล้ววันนั้นไม่รู้เป็นไรไม่เถียงแล้วคำเงียบแต่ถ้าพูดว่าเออกูจะอย่าโอ้โหตาย นอนไม่หลับแบคือนอนนอนอยู่อ่ะคือไม่หลับยังไม่หลับกลัวมันเอาหมอนมาแบบอ้ยยิงนี่ขนาดเลิกงานนะมันคือเลิกงานนะขอนอนคลองสองได้ไหมอ,อ๋อบ้าน<ข>บ,บ้านหลังนี้เพราะฝนมันตกเออเพอไปคอยยกลื่นถนนลื่นไม่ใช่ถนน,น,ถน,นก็คือฝนตกยังไงก็ถนนลื่นมึงเอาอะชมพูมึงเอาชมพูไปล้างลาถนนปะ มึงหาว่าเรามีเด็กว่ามึงคิดนอนทังสองเดี๋ยวว่ามึงเอมีเด็กมีเด็กที่แถวแถวนี้เออมีมีป่ะเออไม่มีตัคุยสองคนแต่ผมอยากจะมีคนใหม่อาจารย์คนนี้ผมรักมากผมชอบอยากจะให้อาจารย์น่ะสักนะเมตตาสลิกาลิ้นทองชื่ออะไรเราอ่ะผมนะเดชครับเดชใช่ไหมครับ จมูกก็ดีปลายหยดน้ําปลายหยดน้ําเราพูดจาอะไรไปนะถ้าพูดสิ่งดีๆนะจะมีสิ่งดีเข้ามาเฮ้ยอาจารย์พูดจริงเพราะปากเราะปากอาจารย์ยังไงก็ต้องอาบน้ำถอนหายใจเรื่องผู้หญิงใช่ไหมน้ำม์มึงเนี่ย เอาให้รักเอาให้หลงเลยนะอาจารย์ยังไงต้องให้เขาแบบว่าเจอหน้าปุ๊บเนี่ยเอาพยานหน้าก่อนเอขนมจีนแม่มาลายังอยู่ตลาดเท่งไหยเนี่ยอยู่สิอ้าวเห็นบอกไปขายในบ้านสวนแล้วเร็วๆรนี้เร็วๆนี้เร็วเร็วนี้อ๋อขายในบ้านเลยเหรออาจารย์ขายในบ้านเลยอาจารย์ก็ลงของไปให้เขาสิน่ะใช่เมื่อคืนก็ลงไปดอกนึงดีขึ้นไหมตื่นมายิ้มไป ขาดให้ขาดอืม,มันต้องเติมกันตลอดเหมือนน้ำมันตะเกียงอะใ่ยให้ขาดมันแห้งพยานาคผู้หญิงก็จะเหมือนเข้าหาเราไม่รู้สิเนี่ย <c oughs> ไม่รู้แล้วมึงสั่งหาป้ามึง <c oughs> <c oughs> อันนี้ล้างออกป่ะเนี่ย ถ้าจะเป็นงูนะเพราะฝั่งเนี้พยพญานาคแล้วนี่ถ้าทางจะเป็นงูเล็กอันนี้งูใหญ่ใช่ปะเกือบถูกไม่ใช่งูปลาไหลปหลาไหลย่างคุณสั่งเพื่ออะไรปลาไหลย่าง แล้วนี่แต่งตัวงี้จะไปไหนนี่ยฮะผมจะไปแข่งเรือครับอาจารย์อาจารย์ไปพร้อมแล้วมีของมีอะไรไปด้วยนะหลังจากต้อยติ่งได้ของดีจากอาจารย์โขงพาการเดินทางไปแข่งเรือ